อิน สิ้นเดือนเนี้ย ถ้ามึงยังไม่มีเงินมาจ่ายหนี้กู 500,000 นาผืนนี้กูยึด
มันตายเบิดแล้ว หญ้าฆ่าแมลงก็เอาไม่อยู่ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดกัน
กูสิบ่ยอม ปลูกข้าวแบบเดิม ก็เป็นหนี้แบบเดิม กูสิไม่ปลูกมันแล้ว ข้าวธรรมดา บักอินมันบ้าไปแล้ว ไถข้าวทิ้ง เอาต้นอะไรมาปลูกก็ไม่รู้ เห็นบ่ ข้าวนี่เขาขายกันโลละเป็นร้อย เฮาบ่ต้องใส่หญ้า โลละ 100
แพงโพด ไผสิซื้อข้าวบ้านๆ เฮาโลละ 20 บาท
นี่คือข้าวปลอดสาร 100% ผมปลูกเอง ปลอดภัย สั่งตรงจากนาผมเลยครับ
คนกรุงเทพฯ โอนเงินมา เขาเหมาข้าวเฮา 100 กิโล
ล็อตนี้ส่งสิงคโปร์ 10 ตัน เรื่องเงินไม่มีปัญหา โอนเข้าบัญชีบริษัทได้เลยครับ
หนี้ 500,000
ตอนนี้เรามี 100 ล้านใช่ไหมคะที่รัก
ความสำเร็จมันเริ่มต้นในวันที่ผมตัดสินใจ เลิกทำนาแบบเดิมๆ
ติดตามนายคมกฤชได้ทั้งช่อง YouTube และ TikTok ครับ